สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไป วัดลำบัวลอยนครนายกนะครับอยู่อำเภอปากพี เส้นที่เราใช้เนี่ยก็ถนน33นะครับผมวิ่งมาจากทางนครนายกนะครับ ก็ให้วิ่งไปทาง ปากพีนะครับก่อน ไปถึงถนนตัดใหม่เส้นแยกปากพีนะครับ ก่อนถึงแยกสังเกตง่ายครับจะมีป้ายเขียนว่าไปประจันตคามนะครับ เราก็วิ่งไป ทางนี้นะครับก็มันจะเป็นสามแยกนะเราก็ไปทางขวานะครับทางซ้ายจะไปนะครับ แล้วก็มันจะมีไฟแดง อยู่นะครับแล้วก็ขับผ่านไฟแดงนี้ไปนะครับ ก็ขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่ไกลก็จะมีไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งนะ ไม่ไกลกันมากใกล้กันนิดเดียวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไฟแดงนะแล้วก็มีอุบัติเหตุบ่อยเขาก็ทำเป็นไฟแดงขึ้นมา สังเกตง่ายเห็นไฟแดงปุ๊บเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ไฟแดงนี่นะครับ ก็เลี้ยวขวา ไปแล้วก็ไปตามทางนะครับขับไปเรื่อยๆก็ประมาณ 6-7 โลมั้งครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน จับ GPS ไปก็ได้นะครับแต่วิ่งตรงอย่างเดียวนะนี่เราก็ถึงวัดแล้วนะครับ ก็ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะแต่ผมไปวันธรรมดาแล้วก็ไปเช้าด้วยไป9 โมงยังไม่ถึง9 โมง 9 โมงครึ่งนะครับ37นะ ก็เลี้ยวเข้าทางซุ้มวัดได้แล้วไปว่าวัดลำบัวลอย ที่จอดรถเยอะมากนะครับเขาบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มเลยนะแต่ผมไปวันธรรมดา ธรรมดาก็มีคนมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็หาที่จอดกันก่อนนะครับ ตามสบาย ที่ เข้ามาที่วัดนะครับจอดรถก็พอดีโชคดีนะครับไปเจอคณะกรรมการวัดสองท่านพี่นินกับพี่นาฏนะครับ เคยเจอกันเพราะแกชอบไปดูบอลนะครับผมก็ชอบถ่ายบอลก็เลยเจอกันแกก็เลยพา ไป ชมวัดนะครับก็ได้สองท่านนี้นะครับก็เลยได้ความรู้เพราะว่าถ้าไปทั่วไปอาจจะแค่ไป อาบน้ำจระเข้นะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็กลับแต่พอเจอพี่สองท่านนี้ก็เลย ได้ดูไอ้หลายอย่างขึ้นมานะครับ ก็ระหว่างทางนะครับมันก็ในระหว่างที่เราเดินเนี่ยก็จะมีพวกของมาขายค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านนะที่ถามผมลองซื้อดูก็ ราคาไม่แพงนะครับ <coughs> ก็มีพวก ผงกาแฟมีหลายอย่างนะครับ วาดลูกไก่อะไรก็มีนะครับ อย่างผมก็ไม่รู้นะครับของมีก็มีของขายเยอะนะครับลุงนั่งขายปลาตะเพียนอะไรเงี้ยนะครับ ของก็คือถ้า ใครอาจจะพาแบบ ภรรยาพาพ่อพาแม่มาไหว้แล้วไม่ได้เป็นคนไหว้นะครับก็มาเดินซื้อของได้นะครับหรือใครมาไหว้เสร็จแล้วก็ซื้อของกลับได้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านนะครับขายไม่แพง นะ รสชาติก็ โอเคนะครับบาง นะแต่ความคนชอบไม่เหมือนกันนะครับเรื่องรสชาติแต่ผมทานแล้วผมก็โอเคนะ เพียบเลยลอตเตอรี่ก็เพียบเลยนะครับไม่ต้องห่วงทางนี้นะครับสายมูอยู่แล้ว ไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของ ตรงนี้นะครับก็คือ อาบน้ำจระเข้นะครับแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีทางนี้ครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับตามจิตศรัทธาเนาะ ไม่ได้บังคับอะไรนะครับแล้วแต่จะหยอดนะครับ แล้วก็เข้าไปไหว้พระตรงนี้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็จะมี ไหว้พระเสร็จก็มีไฮไลท์นะครับคือจระเข้นะครับ จะเป็นรูปปั้นนะครับมีอยู่2ตัวนะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ถ้าเข้าไปเนี่ยจะมีแต่เขาแนะนำให้ไป อาบที่ตัวฝั่งขวาก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ มีไหว้พระตรงอื่นนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็ ไปไหว้พระไป อะไรตรงนี้นะครับหยอดทำบุญอะไรก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ มีจุด นะครับก็ ตัวที่บอกจระเข้เนี่ย อันนี้เป็นเหมือนรูปปั้นนะครับจระเข้จริงก็มีนะ อยู่แต่ตัวแรกเนี่ยมันชื่อ จระเข้โทนนะครับ จระเข้ตัวแรกเนี่ยจระเข้โทน นะก็ ตายไปแล้วนะครับเขาก็มีการเก็บกระดูกแล้วก็มีการสตาฟไว้นะครับ นะ ก็จริงๆจระเข้โทนก็จะอยู่ในตู้กระจกนะครับตู้กระจก ประมาณนี้นะ ครับพอดีแต่ผมไปกับคณะกรรมการวัดนะครับคณะกรรมการวัดก็ เปิดให้ถ่ายเปิดกระจกให้ถ่ายนะครับก็เลยได้ภาพชัดๆมานะครับ คนก็ ทำบุญเยอะนะครับ มีเหรียญมีอะไรก็ไม่ได้ติ๊กอะไรครับก็เปิดแล้วก็มีคนเอาเหรียญไปวางเยอะแยะเลย นะแต่ปกติผมก็ไม่ค่อยกล้าเปิดหรอก นะครับตอนนี้กรรมการวัดไปด้วยก็เลยจัดการให้นะครับแล้วก็มีเจ้าแม่ตะเคียนมีซากของกระดูกจระเข้ที่เขางมจากแถวนั้นมาได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี จุดนะครับก็คือ โดยที่เป็นพระธาตุนะครับ มีใบรับรองด้วยนะ พระบรมสารีริกธาตุ จากศรีลังกานะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้จะตั้งอยู่กลางน้ำเลยนะครับกลางน้ำนะ แต่ก็มีก็ชำรุดตามกาลเวลานะครับ ก็ตอนนี้ได้คุยกับทางกรรมการวัดก็จะมี เอาเงินทำบุญบางส่วนนะครับมาบูรณะนะครับ แล้วก็อยู่กลางน้ำประมาณนี้นะครับ สภาพรอบๆนะครับใครมีจิตศรัทธาก็ไปทำบุญกันได้นะครับ ภายในนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีของให้ตีด้วยนะครับมีคำ อธิษฐานก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากไหว้พระธาตุเสร็จนะครับ ก็มีจริงก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มีพระปรางนะครับตัวนี้พระปราง เปิดโลกนะครับองค์ใหญ่นะครับมีผึ้งมาทำรังข้างใต้ด้วย ที่ถ่ายเป็นคลิปก็ นะครับ อันนี้ครับมีผึ้งมาหลวงมาทำรังด้วยผึ้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะ ก็ในรอบๆพระปรางก็จะมี รูปปั้น อยู่4มุมนะครับนะครับก็ถ้าใครจะไหว้ก็ ไหว้สี่มุมก็ไหว้ครบนะครับ สี่มุมของพระปรางเลยนะ ครับนี่คาถาบูชานะครับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อความอะไรกันนะครับ แต่เมื่อกี้ติดห้องน้ำอะไรติดห้องน้ำสะอาดนะครับทำมาใหม่มีคนดูแลทำความสะอาด ก็โอเคเลยนะครับ วัดก็โอเคนะครับถึงค่อนข้างสะอาดสะอ้านอยู่นะถ้า มีเงินทำบุญเยอะก็น่าจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ ตรงนี้อาจจะถ้าใคร ผมว่าโชคดีนะวันที่ไปเจอคณะกรรมการวัดก็เลยพาชมเพราะถ้าไปเองอาจจะไม่ได้ ขึ้นไปชมนะเพราะว่า มุมมันไม่ค่อยเด่นนะครับตรงนี้เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับของหลวงพ่อสนิทคือป้ายเนี่ยมันจะติดอยู่แล้วมันมอง ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับจะอยู่ทางศาลานะครับขึ้นมาที่ศาลานี้นะ แล้วก็จะมีป้ายนะครับป้ายบอกไป นะครับแล้วก็จะมีทางขึ้นก็เป็นบันไดค่อนข้างแคบแล้วก็ชันด้วยนะครับต้องระวังนิดหนึ่ง นะพอขึ้นไปเนี่ยจริงๆเขามีป้ายห้ามถ่ายรูปอยู่นะแต่ผมไปคณะกรรมการก็คณะกรรมการเขาก็บอกว่าสามารถถ่ายได้นะผมเพิ่งถ่ายนะครับ เขาเป็นคนให้ถ่ายเลย บอกให้ถ่ายนะครับก็แต่วัตถุ นะครับกรรมการก็ไปด้วยนะครับเป็นเงาสะท้อนนะครับ แกก็อนุญาตแล้วก็ไม่ถ่ายได้ ก็อย่างอยู่ในตู้กระจกนะครับอันนี้ก็จะถ่ายยากหนึ่งแต่ก็ไม่มีเขาไม่มี ระบุนะครับว่าตรงนี้ได้จากไหนมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งแต่หลวงพ่อสนิทแล้วก็อันนี้คณะกรรมการก็มันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากนะบางทีก็ไม่สามารถตอบได้รายละเอียดได้หมดนะครับก็เลยไม่ได้เอามาเล่านะ แล้วก็มีการเก็บไว้นะครับเยอะมากนะครับ ไม่ครับ ก็มี ถ่ายเป็นคลิปไปนิดนึงนะครับพอดีมันติดกระจกนะครับมันสะท้อนก็ถ่ายค่อนข้างยากนิดนึง นะใครชอบใครสนใจก็ขึ้นไปชมได้นะครับ มีเยอะมากเลย ถ้าทางคน จิตศรัทธาทางนี้นะครับน่าจะชอบนะ พอดีผมก็ไม่ได้เท่านี้เท่าไหร่แต่ผมเป็นช่างภาพนะผม ก็เก็บภาพมาฝากกันแล้วกันนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยผมก็คุยกับพี่เขานะครับว่าถ้ามีป้ายบอกเขาหน่อยก็ดีนะเพราะบางทีถ้าคณะกรรมการไม่มาด้วยเนี่ยก็ผมก็คงไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ครับนี่คืออยู่ในตู้นะครับอยู่นอกตู้ก็มีนะครับ พอดีมันย้อนแสงนิดนึงมันถ่ายยาก นะครับอยู่นอกตู้ก็มีเต็มเลยนะครับ นี่ครับถือว่าตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับถ้า ไปชมได้นะครับเปิดให้ชมถึงเย็นๆเลยนะครับ6 โมงทุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มี ไฮไลท์มันจริงๆก็คือตัวจระเข้ใช่ไหมครับมันก็ตัวเจ้าโทน ตายไปแล้วนะมันก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับก็เรียกเขาชื่อเจ้าใหม่นะครับเห็นก็ ถามพี่เขาเจ้าใหม่แต่ตอนไปไม่เห็นนะครับมันอยู่ตรงเนี้ย มันโผล่มาแค่ตานี่นะครับยืนรอตั้งนานก็ยังโผล่มาแค่ตานะครับ นะก็เลยไม่เห็นนะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับให้อาหารอยู่ นะครับแต่น้ำนี่นานๆเหมือนกับนำนานถ่ายทีนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ ผมไม่วิจารณ์อะไรนะครับบางคน ยังไง ก็มีนานๆก็ นะครับเจอแค่นี้นะครับ แต่มีถามป้าที่เขาให้อาหารบอกว่ามีแค่ตัวเดียวนะครับ มีแค่ตัวเดียวก็เหมือนก็พอเจ้าทนตายไปก็มีเอาเจ้าใหม่มาเลี้ยงแทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไปวัดลำบัวลอยของน้าจุ๋ยนะครับถ้าชอบก็ฝากเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมสวัสดีครับ